โอ้ผมจะตายอยู่เนี่ยเฮ้ยไม่ทันดูเลือดตัวเองเวแล้วเวแล้วครับเวแล้วครับเวแล้วฮะเอาชิบหาย โอ้โห ตอนนี้โลกใน Ark Survival นะครับผมเหมือนมีอุกกาบาตตกลงมาตลอดเลยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะโอ้ ใช่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมมันเข้าสู่ช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะครับเดี๋ยว เพราะว่าตอนเข้าเกมมาเนี่ยผมเห็นเป็นฟักทองขึ้นอยู่แถว เอ้าฟักทองหายฮะ มันอยู่ตรงนี้ ก่อนหน้านี้มันอยู่ตรงนี้มันหายฮะ แล้วฟักทองหายไปไหนอะก่อนหน้านี้มีฟักทองจริงๆผมไม่ได้โกหกนะ part ที่แล้วเนี่ยเราค้างเกี่ยวกับเรื่องในการฟักลูกพิสมัยนี่ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูไข่ก่อน นี่ไข่ยังอยู่ในตู้เย็นวันนี้เนี่ยเราจะฟักไข่ลูกของพิสมัยให้ได้ผมย้ำเลยว่าต้องให้ได้วิธีการฟักไข่เนี่ยนะครับผมก็มาที่เครื่องแฟบนะครับเครื่องแฟบเนี่ยจะทำงานได้ต้องมีน้ำมันนี่ผม craft มาแล้วน้ำมัน craft ยังไงมาที่เตานี้นะครับ part ที่แล้วจำได้ไหมที่เราไปขุด oil กันนะครับก็คือต้องใช้หนังฮะหนังกับ oil ผสมกันเนี่ยเผาออกมาจะได้เป็นถังน้ำมันเอาถังน้ำมันมาใส่แฟบหลังจากนั้นกดเปิดเครื่องนี่ตอนนี้เรา craft เครื่อง gen ได้แล้วนะต่อไปเนี่ยนะครับผมในบ้านจะเริ่มมีไฟฟ้าใช้แล้ว craft เลย craft เครื่อง gen เลยนี่เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเครื่อง gen เดี๋ยววางไว้ก่อนเพราะว่าต้องใช้แน่ๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับผมเครื่องปรับอากาศสำคัญมากๆในการฟักไข่ไดโนเสาร์นะครับผมขาดอิเล็กเนี่ยนะครับผมอยู่15อันนะครับขาดโพลิเมอร์อีก5โพลิเมอร์เนี่ยจริงๆไม่ยากครับเราบินไปที่เมืองหนาวเหมือน part ที่แล้วอะแล้วเราเอากระบองเนี่ยไปตีเพนกวินเราจะได้โพลิเมอร์มาแต่ไอ้เจ้าตัวอีเล็กเนี่ยมันต้อง craft ไงมันต้องใช้ไข่มุกขาวนะครับผมวันนี้เนี่ยเท่ากับเดี๋ยวเราต้องไปหาทั้งโพลิเมอร์ทั้งไข่มุกขาวเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยตอนกลางคืนแบบนี้เจ้านกปั่นตัวนี้ยังไม่มีชื่อเลยที่ยังไม่มีชื่อเพราะว่า เวลาผมถ่ายคลิปเนี่ยนะครับผม part ที่4กับ part ที่5เนี่ยผมถ่ายติดๆกันเลยเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีคอมเมนต์ ก็ยังตั้งชื่อกันได้นะสำหรับนกปั่นตัวนี้ว่าอยากให้ชื่ออะไรเดี๋ยวผมดูกันผมต้องไปทางไหนวะต้องไปทางเหนือเลยคุณผู้ชมนู่นโอเคบินไปครับโหต้องคอยพักนกด้วยนะ stamina ก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะ โหมันมืดจังเลยว่ามันมืดตึ๊บเลยฮะโอ้ยพักนกก่อนโอ้ยมันมืดจังเลยมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลยฮะ งั้นเดี๋ยวให้อมตัดไปตอนที่ถึงเลยละกันนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูนะครับเราจะได้ดู ARK กันยาวๆไปบินต่อโอเคถึงแล้วครับ มืดมากท่านผู้ชม อันดับแรกเนี่ยเราต้องหาเพนกวินนะมันน่าจะอยู่ตามเกาะฝั่งซ้ายไหมนี่ผมลองบินมาดูด้านบนก่อนนะครับผมเผื่อเจอนะฮะโอ้ยปิมแล้วมันก็เล่นแบบมืดๆเลยนะโอ้ตัวอะไรวะนั่นน่ะ มันไฟกันอยู่มันไฟกันอยู่ไม่เป็นไรอย่าไปสนอย่าไปสนปิมไปไปไป เขาไฟกันชุดใหญ่เลยครับผมอย่าไปยุ่งฮะมืดมากมืดมากๆเพนกวินจ๋าตัวเองอยู่ไหนจ๊ะเพนกวินจ๋า เน่มันจะอยู่ตามเกาะเงี้ยท่านผู้ชมเพนกวินอ่ะโอ้นั่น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 เจอแล้วเจอแล้วเจอเพนกวินแล้วคุณผู้ชมเจอแล้วเจอแล้วครับโอเค เอาละโอ้ยมืดตึ๊บมืดตึ๊บนะฮะโอ้ยผมจะตายอยู่เนี่ยเฮ้ยไม่ทันดูเลือดตัวเองเวรแล้วเวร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 เฮ้ยผมจะตายเหรอผมหนาวเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวรละครับเวรละครับเวรละฮะ เอาชิบหายเอาไม่ทันดูเลือดโอ้โหแม่งหนาวกระดูกแตกเรียบร้อยเรียบร้อย อ้าว กูตายฮะ โอ้ยอยากจะร้องไห้ฮะ ถ้าเรามาตอนกลางวันเนี่ยนะครับมันคงจะไม่หนาวขนาดนี้นะครับผมเลือกมาตอนกลางคืนนะโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะเกิดมาตัวเปล่าเล่าเปื่อยเลย ต้องครับจงครับชุดก่อนนะครับอ๋อไม่คิดมันเป็นชุดหนังไงจริงๆเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ไอชุดขนสัตว์อะนะครับนี่ชุดนี้นี่ผมต้องคราฟชุดนี้ฮะและชุดนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ไอขนสัตว์ใหญ่เนี่ยนะครับผมซึ่งผมไม่มีไงโอ้โห เหลือเชื่อคุณผู้ชมนี่เหลือกี่ชีวิตแล้วเนี่ยอาร์ค โอ้โหแล้วนกผมอยู่ตรงนู้นเลยนะนกผมอยู่ตรงนู้นเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเริ่มทำใหม่ทีละอย่างแป๊บนึงนะคุณผู้ชมแม่งเอ้ยอุตส่าห์เจอเพนกวินฮะ เหลือเชื่อเหลือเชื่อจริง โอเคครับขวานใหม่นะครับผมต้องใช้หนังนะครับเร็วๆเลยครับผมไม่ตัดทิ้งด้วยหนังอยู่ไหนหมดอ่ะนั่ง โอ้เริ่มเช้าแล้วครับมีหนังไหมเจ้าแรปเตอร์พี่สมัยนายมีหนังเปล่า ดูเลย มีโอ้โหพี่สมัยหนังเยอะจังวะโอเคไป ยาวแล้วครับแม่งยังไม่ทันตั้งชื่อเลยฮะ นกกูแต่นกจับง่ายครับนกจับง่ายมากไอตัวนั้นจริงๆก็พูดจริงๆนะปลดประจำการมันไปก็ได้ฮะ คือมันเลเวลต่ำครับมันเลเวลต่ำมากคุณผู้ชมปลดประจำการไปก็ดีเหมือนกันฮะจะได้ไม่เสียเวลา ปลอบใจตัวเองโอเคเดี๋ยวผมคราฟของก่อนเดี๋ยวสักครู่นะครับ รอบนี้ไม่มีพลาดแล้ว นี่จับตัวมาใหม่ จัดให้เต็มฮะรอบนี้ไปท่านผู้ชมรอบนี้เนี่ยเราไปตอนกลางวันนะครับผมน่าจะไม่หนาวมากนะครับไหนดูแผนที่หน่อยดิโอเคเราอยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปมุมซ้ายกันนะท่านผู้ชมนะรอบนี้ไม่น่าพลาดครับเราออกตอนกลางวันเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยหนาวมากนะครับน่าจะไหวอยู่นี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 ่ด้านขวาล่างมาเริ่มร้อนแล้วนี่ไม่ใช่เกมนะหัวกูเนี่ยแล้ว แต่ก่อนเนี่ยตรงนี้มันมีไข่มุกด้วยนะหรือผมจำผิดก็น่าจะนั่น นี่ท่านผู้ชมนี่นี่นี่ไข่มุกเอาแล้วไงเอาแล้วไงมันเป็นทางผ่านพอดีครับผมนี่นี่นี่อันนี้คือไข่มุกไหนไหนเมื่อกี้เห็นหลายอันนี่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 โอเคเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแบบดำน้ำไปลึกๆนะครับผมไข่มุกก็จะอยู่ตามอย่างนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวมีไหมมีป่ะไข่มุกไข่มุกไข่มุก อยู่ตรงไหนนะนี่นี่นี่เจอละเก็บไข่มุกแบบซิลซิล <laughs> ไม่ต้องดำไปลึกนะครับผมเก็บแบบซิลๆตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้วไข่มุกดูดิ92 เม็ดน่าจะพอน่าจะพอนะครับเดี๋ยวหนาวตายอีกนะครับผมเดี๋ยวเรารีบไปหาเพนกวินดีกว่าคุณผู้ชมอยู่ตรงเกาะนั้นผมจำได้ไหวชิว ท่านผู้ชมแล้วถ้าชีวิตใน ARK Survival ผมหมดเอางี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ 10,000 ไลค์ต่อ1ชีวิต ตอนนี้ไม่กี่ชีวิตไม่รู้แต่ part นี้ถ้าท่านผู้ชมกดไลค์ยิ่งเยอะยิ่งต่อชีวิตในเกม ARK Survival แสดงพลังเลยว่าอยากดูต่อ 10,000 ไลค์ต่อ1ชีวิตนะนี่เหมือนน้องจะหิวด้วยนะเดี๋ยวผมแบ่งอาหารให้น้องก่อนนะครับไอ้นกตัวเดิมผมอ่ะมันก็อยู่ใกล้ๆกับไอ้ตรงที่ผมตายนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเราต้องรีบไปครับผมมันหนาวนะเนี่ยมันหนาวมากนะฮะเฮ้ยเพนกวินอยู่ไหนวะอ๋อนั่นนั่นนั่นเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยไหวชิวคอยดูเลือดตัวเองด้วยนะโอเคครับผมเอาล่ะน้องเพนกวิน มาเจอกันหน่อย หมับเข้าไปที่หัว โอเคครับผมแล้วกระบองขึ้นมาเลข 4อ้าววิชามันยังมี ไอ้ปิมเนี่ยมันเสือนะผมจะบอกนะซิวซิวแต่ว่าไอ้เจ้าโพลิเมอร์แบบนี้นะครับมันจะมีข้อเสียตรงที่มันจะมีโอกาสเสียมันมีโอกาสเน่าแต่ถ้าเป็นโพลิเมอร์ที่เรา craft ขึ้นมาโดยใช้ obsidian อะไรแบบนี้นะครับมันจะไม่เสียมันจะไม่เน่าแต่อันนี้คือต้องรีบใช้จริงๆก็ไม่ต้องเอาไปเยอะหรอกครับเอาไปแค่พอใช้นะไม่งั้นมันจะปล่อยเน่าเปล่าๆนะครับตอนนี้ได้มา50กว่าอันแล้วนะครับผมได้อยู่ไหวชิว น่าจะเพียงพอแล้วไหมตอนนี้ได้มา90กว่าเอ้ยไม่ใช่100กว่านี่130โอเคงั้นเราพอครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมตายเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปหาไข่มุกเพิ่มดีกว่าไหวชิวไป จริงๆแล้วการเล่นแบบผมเนี่ยไม่เป็นการเล่นแบบข้ามกระโดดเลยนะจริงๆการฟักไข่สัตว์เนี่ยนะครับผมมันควรจะเป็นขั้นตอนหลังๆในการเล่นนะ ผมทนไม่ไหวคือพิษมัยเนี่ยอุตส่าห์ออกไข่มาแล้วท่านผู้ชมจะให้ผมผ่านไปเลยเหรอนี่หลานสาวผมยังอยู่ในไข่ตอนเนี้ยยังไม่ได้ลืมตาออกมาดูโลก ผมทำใจไม่ได้ <laughs> โอเคเก็บอีกสักนิดหน่อยละกัน โอเคเก็บมาโอ้โหฉลาม อุ้ยชิบหายแล้วถืออะไรอยู่เนี่ยโอเคโอ้โหฉลามท่านผู้ชมนะแม่งตัวโคตรใหญ่แม่งสามารถแดกเราได้โดยที่แม่งไม่ต้องเคี้ยวอ่ะคุณผู้ชมมาดิ ดูได้กูกับมึงใครว่ายน้ำเร็วกว่ากัน มาดิไหวชิว เก็บอุ้ยปลากระเบนฮะฉลามโอ้โหแม่งโอ้โหปลาปิรันย่าไปแล้วครับใครจะอยู่ก็อยู่ฮะไอ้ปิมมันไม่อยู่แล้วคนนึง ไปโอเค ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับดูของก่อน ได้ไข่มุกมา149ได้โพลิเมอร์มา131คุณผู้ชมเรากลับบ้านกันดีกว่าโอ้โห level up รัวๆเลยเว้ย up stamina ครับลงแต่ stamina ครับตอนนี้ฮะและตัวเก่าปล่อยแม่งตายไป <laughs> ท่านผู้ชมรู้ไหมเวลาใน ARK เนี่ยผมถ่ายมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงนะที่ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ย15นาที20นาทีเนี่ยไม่เคยต่ำกว่าชั่วโมงครับตอนอัดมันนานตรงไหนรู้ไหมมันนานตรงกูบินไปมาเนี่ยแหละ <laughs> โอเค เอาละ ตื่นเต้นเป็นที่สุดใส่ไปเลยโพลิเมอร์ craft กันเลยละกัน เอามาก่อนสัก10อันไอ้แอร์ต้องใช้เท่าไหร่15ซัดมาเลยหมดก๊อกนี่เดี๋ยวเราเอาเครื่อง gen มาก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องเตรียม craft พวกสายไฟพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะว่าต้องใช้นะครับนี่ตรงนี้สำคัญครับตอนนี้เราได้เครื่องได้สายไฟนะครับได้ตัวกระจายไฟเสาตั้งสักอันหนึ่งนะครับผมเผื่อไว้นะฮะเราได้แอร์ยังโอ้โหยังขาดอยู่ยังขาดอยู่ปิมขาดอีก5เอามาไหวชิวมาแล้วครับแอร์ครับมาเอาไข่ออกมาจากตู้เย็นเลยเอาละเจอกัน ขึ้นไปชั้น3ที่เราวางแผนเอาไว้นะครับหลังจากนั้นฮะเราจะมาติดตั้งเครื่องกันคุณผู้ชมเครื่องนี้ผมเอาไว้ตรงนี้ละกันนะครับโอเคหลังจากนั้นเราจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับแล้วจะนี่วิชาเก่ามันยังมีนะไอ้ปิมนะผมบอกให้นะมันเสือแบบมันเสือไม่ทิ้งลายนะใส่น้ำมันแล้วเปิดเครื่องไปเลย อ้าวและแอร์อ๋ออยู่ข้างล่างลืมหยิบมาหล่นนะ <laughs> sorry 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 ได้แอร์มาแล้วไป เอาล่ะเห็นไหมสายไฟมันจะยื่นมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็จะ ระยะฟักไข่ลดมาแล้วคุณผู้ชม ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะผมตื่นเต้นว่ะโอเคโอเคโอเคช่างมันช่างมันช่างมันพินอย่าไปสนใจโอเค โอเค เดี๋ยว เราจะไปจับสามเขาเมื่อ part ที่แล้วผมพูดเกี่ยวกับเรื่องการจับสามเขาเอาไว้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยในบ้านเบอร์รี่เริ่มจะหมดไม้เริ่มจะหมดนะครับผมต้องไปจับสามเขาเฮ้ยผมไม่ตื่นเต้นผมเฉยๆเลยพี่สมัยว่าไง คือเธอกำลังจะมีลูกอะ ลูกคืออะไรอะ กูตบมึงสักทีได้ไหมเนี่ย คือ baby อ่ะพี่สมัยกำลังจะมี baby ตอนนี้คือเราฟักอยู่ด้านบนพี่สมัยขึ้นไปดูหน่อยไหม
ดูก็ได้เราก็อยากเห็น
ได้พี่สมัยแป๊บนึงเอาอานมาก่อนอานมีอันเดียวด้วยฮะ <laughs> ถอดกันไปถอดกันมาเหลือจะเชื่อพี่สมัยขึ้นไปดูพี่สมัยไป เดี๋ยวเราให้พี่สมัยอยู่กับไก่ลูกเลยนะเนี่ยพี่สมัยเห็นไข่นี่ไหมอันนี้คือลูกของพี่สมัยนะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะว่าแบบเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียพี่สมัย
หรอเราตื่นเต้นจังเลย
กูตื่นเต้นของมึงอีกตอนเนี้ย <laughs> พี่สมัยดูดิ เหลือ68พี่สมัยอยู่นี่เฝ้าลูกเอาไว้เดี๋ยวเราจะออกไปจับสามเขาเพราะว่าที่บ้านตอนนี้ทรัพยากรเริ่มหมดโอเคไหมพี่สมัยอยู่นี่นะ
โอเค
แล้วเธอกินไม่ได้นะลูกฟักออกมาเธอกินไม่ได้นะมึงแดกไม่ได้นะพี่สมัยบอกก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมไปจับสามเขาก่อนโอเคท่านผู้ชมเราไปจับสามเขากันดีกว่ามาน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละสามเขามันมีเยอะนะครับเต็มไปหมดเลยระหว่างรอลูกพิสมัยนะครับบินเดี่ยวเลยฮะรอบนี้ไม่มีพิสมัยมาด้วยผมไม่อยากให้เขาพลาดในวินาทีที่ลูกของเขาแบบลืมตาดูโลก เฮียเล่น ARK และอินว่ะ <laughs> ยิ่งเล่นเป็นแนว story นะผมโคตรอินอ่ะเดี๋ยวหาสามเขาก่อนนะครับนั่นไง มาแล้วมาแล้วจับง่ายไหวชิวเอายังเวลายิงเนี่ยต้องพยายามยิงที่ตัวนะครับอย่ายิงที่หัวเพราะว่าน้องจะอึดมากตรงหัวเนี่ยนะครับ ขอโทษไหวชิว ไหวชิวปิ๊บโอ้โหโดนแล้วหนึ่งทีโอ้โหแม่ง slow เฮ้ยโอ้โห slow เลยว่ะโดน buff มันชิแม่งร้ายจัด ไหวชิวไหวชิวไหวชิว อยู่ไหน โอ้ยมันวิ่งหนีแสดงมันแค่สลบแล้วครับผมอ้าวโหแม่งตัวอื่นมาตัวอื่นมาแทนโอ้โหไอตัวนั้นจะสลบไอตัวนี้มาแทนเหลือเชื่อใครปล่อยคิวมึงวะเนี่ยตามครับเราตามครับ ใช่ไหมผมยิงไอตัวนี้ไว้ใช่ไหมหรือไม่ใช่วะ ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่ยิงไปก่อนแล้วโอ้ใช่ใช่กำลังจะสลบแล้ว มึงอย่าไปสลบในน้ำนะสลบในน้ำไม่ได้นะขาดออกซิเจนมึงตายนะหนีเก่งซะด้วยเร็วเร็วเร็วว่ายมาว่ายมา ให้สลบในน้ำไม่ได้นะมันตายนะครับขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ไหวชิวเรียบร้อยโดนไปครับเรียบร้อย หิวยัง อุ้ยอัตราหิวไม่เยอะครับอัตราหิวลดลงไปไม่เยอะฮะน้องกินแล้ว2คำนะครับเราจะต้องรออีกหน่อยนึงนะครับผมตอนนี้เราก็ปกป้องน้องไปก่อนนะครับนี่ไงฟักทองที่ผมบอกช่วงนี้เขามีเทศกาลฮาโลวีนนี่เก็บฟักทองมาได้แต่ก็ไม่รู้เก็บมาทำอะไรฮะมันเอามากินได้ไหมฟักทองเนี่ยเดี๋ยวลองดิ แล้วทำอะไรได้ ทุบ ฮะ น่าจะเอามาตกแต่งบ้านเฉยๆเท่าที่ผมเดานะอุ้ยคำเดียวอีกคำเดียวตื่นแล้ว อีกคำเดียวลูก หนูจะตื่นแล้วลูกตรงนี้ก็ยังไม่มีชื่อเหมือนเดิมคอมเมนต์สามเขาเท่ากับชื่ออะไรว่ากันไปนะครับ ยังไม่ใส่ชื่อนะมาตามมาลูกตามมาเร็ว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 ตื่นเต้นเรื่องลูกพิสมัยมากเลยตอนนี้อย่าลืมนะตามที่บอกนะครับ 10,000 ไลค์ต่อชีวิตในเกม ARK ให้ PRIMKUNG 1ชีวิตนะครับใครอยากดูซีรีส์ ARK ต่อต้องกดไลค์เยอะๆอร่อยไม่ใช่ <laughs> มาแล้วไทยมาแล้วเหมือนเดิมนะสามเขาเท่ากับชื่อนะครับผมคอมเมนต์กันมาอ่านสามเขา เหมือนผมเคยเก็บได้จาก airdrop นะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับนี่ไงอันนี้ไงนี่ผมเคยเก็บมาจาก airdrop จำได้ครับบินผ่าน airdrop นะครับผมก็เลยเก็บมาได้เป็นอานสามเขาเอาล่ะเฟี้ยว stamina แล้วกันนะสามเขาอู้กระโดดกระโดดดีใจฮะกระโดดกระโดดใหญ่เลย นี่ สมปอง
ว่าไง
นายไปดูลูกพิสมัยไหมลูกเหรอใช่ลูกของพิสมัยนายไปดูด้วยกันไหมไปเห็นหน้าหลานไหมเอาไหมเอาไหมเอาไปเราพาไปไปสมปองไปมันมี part หนึ่งผมเรียกชื่อผิดนะครับจริงๆชื่อสมปองนะไม่ใช่สมพงษ์นะ Baby หนูมานี่ลูกหนูมานี่หนูน่ารักมากหนู พี่สมัยเธอเห็นลูกไหมเนี่ยคือลูกเธอนะพี่สมัยหนูมานี่ลูก น่ารักจังเลยอ่ะท่านผู้ชมดูจี น่ารักไหมคุณผู้ชมว่าน่ารักปะอีก1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับผมต้องมากดเทมดูแลเหมือนเดิมใครที่ชื่นชอบซีรีส์ ARK Survival กดไลค์ฝากกดไลค์เยอะเพราะมันเป็นกำลังใจมากกด Subscribe ช่องที่สำคัญแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ เจอกันครับบ๊ายบาย <laughs>